สวัสดีครับหมอนัทโภชนาการครับวันนี้สำหรับคนที่ถามมาเยอะมากเลยนะครับว่าถ้าเรามีโอกาสเสี่ยงในการติดโควิดหรือว่าคิดว่าติดไปแล้วแต่ไม่มีอาการเนี่ยวิธีการฉีดวัคซีนจะเป็นอย่างไรแล้วสามารถฉีดร่วมกับวัคซีนอื่นๆได้หรือเปล่านะครับติดตามไปกับคลิปนี้ครับ นะครับคำถามที่เจอบ่อยที่สุดคือคำถามแรกก็คือว่าหลังจากที่ติดเชื้อไปแล้วในระยะเวลาหนึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยจำเป็นต้องตรวจเชื้อซ้ำหรือไม่นะครับจากข้อมูลอันนี้น่าสนใจก็พบว่าถ้าดูจากกราฟดีๆนะครับคนไข้ที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยแรกๆเชื้อเป็นไวรัสที่ไม่มีอาการเพราะฉะนั้นบางคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีอาการก็ไม่มีอาการเลยนะครับถ้าดูจากจำนวนเชื้อคือกราฟที่เป็นสีแดงจะเห็นว่าเป็นกราฟเหมือนระฆังคว่ำนะครับเราจะพบว่าส่วนใหญ่คนไข้ก็จะเริ่มมีอาการหลังจากที่เชื้อมันก่อตัวไปแล้วบางทีสัมผัสผู้ป่วยแล้วประมาณสักเจ็ดวันก็จะมีอาการบางคนก็เร็วน้อยแตกต่างกันแล้วแต่ความรุนแรงนะครับเชื้อจะขึ้นสูงสุดและปริมาณเชื้อที่มากเนี่ยทำให้ร่างกายเกิดปฏิกิริยาหรือเกิดอาการอักเสบขึ้นจึงทำให้คนนั้นมีอาการในปริมาณที่มากหลังจากนั้นมันก็จะถึงจุดที่เชื้อมันรุนแรงสูงสุดแล้วล่ะแต่อาการที่คุณปวดเมื่อยต่างๆเนี่ยมันอาจจะเป็นผลจากการที่ไวรัสมันอยู่ในร่างกายแล้วร่างกายพยายามที่จะต่อต้านเชื้อไวรัสทำให้เกิดการหลั่งสารอักเสบโพสตาแกลนดินอินเตอร์เฟอรอนอะไรต่างๆนะครับ และในช่วงที่คุณเริ่มมีอาการจริงๆแล้วคุณไปโรงพยาบาลนะอันนั้นเนี่ยเกือบที่จะเป็นจุดสูงสุดของตัวเชื้อไวรัสแล้วก็เป็นไปได้นะครับบางคนเริ่มมีอาการที่น้อยจึงมีคำแนะนำว่าให้รีบรักษาหรือจ่ายยาให้เร็วที่สุดหลังจากนั้นไปแล้วโดยเฉลี่ยนะครับประมาณสักสี่วันห้าวันหกวันจนถึงประมาณสักสิบวันเนี่ยปริมาณเชื้อไวรัสก็จะลดลงจนถึงอยู่ในจุดที่ไม่มีเชื้อไวรัสนะครับแต่ที่เราเห็นคนเสียชีวิตเห็นคนที่มีอาการหนักๆแล้วนอนโรงพยาบาลเป็นเดือนๆเพราะผลพวงที่เกิดขึ้นจากร่างกายไปจัดการกับตัวเชื้อไวรัสทำให้ความรุนแรงเนี่ยเกิดเรียกว่าเกิดการอักเสบหรือการเสียสภาพของอวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับงั้นต้องบอกง่ายๆก็คือว่า โดยเฉลี่ยก็คือว่าประมาณสักสิบวันเนี่ยการโอกาสในการแพร่เชื้อของคุณน้อยมากๆละแต่ด้วยความปลอดภัยเพราะว่าอันนี้มันเป็นค่าเฉลี่ยของแต่ละคนฉะนั้นโดยทั่วไปเนี่ยโรงพยาบาลก็จะบอกว่าคุณต้องกักตัวสิบสี่วันนะครับก็โดยเริ่มจากการที่คุณมีอาการใช่ไหมคือถ้าดูจากกราฟที่จะสังเกตว่าจริงๆคุณเป็นมาตั้งตั้งหลายวันละ เพียงแต่ว่าพอวันที่มีอาการเนี่ยก็เริ่มเริ่มนับหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่งั้นวันอื่นๆเราก็เดาไม่ได้เลยว่ามันเริ่มจากวันไหนนะครับแล้วเราก็จะให้คุณกักตัวเป็นเวลาสิบสองสัปดาห์อันนี้คือมาตรฐานโดยคนทั่วไปที่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์หรือแม้กระทั่งในสถานที่ที่ต้องอยู่กับคนหมู่มากๆเช่นโรงเรียนอะไรพวกนี้ครับโดยทั่วไป เราจะไม่ได้มีการให้คุณกลับมาตรวจแยงจมูกตรวจ พี ซี อาร์ ซ้ำนะครับแล้วนะครับเหตุผลก็คือว่าหลังจากสิบสี่สัปดาห์เนี่ยครับถ้าเราดูจากนี้ครับเวลาที่คุณตรวจเชื้อเนี่ยพอเริ่มมีอาการหรือสัมผัสเชื้อนิดหน่อยนะครับพอไปแยงจมูกแล้วเนี่ยเรียกว่า nasopharyngeal swab พี ซี อาร์ เนี่ยเชื้อไวรัสที่มีปริมาณที่มากขึ้นมันสามารถจะตรวจได้แต่ว่ามันจะตรวจเจอไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าตัวเชื้อไวรัสเนี่ยมันจบลงไปแล้วแสดงว่า พี ซี อาร์ บวกเนี่ยเป็นจากซากเชื้อ ใช่ไหมครับ แล้ว พี ซี อาร์ จะยังคงบวกได้เนี่ยจากข้อมูลตรงนี้โดยสรุปสีฟ้านี่นะครับอยู่ราวๆประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ คือตรวจแล้วยังไงก็เจอ จึงเป็นเหตุผลว่าณปัจจุบันเนี่ยเราไม่แนะนำให้คนทั่วๆไปที่ติดเชื้อแล้วไปทำจมูกตรวจ พี ซี อาร์ แน่นอนฮะถ้าคุณหาสามารถหาเลือกได้เนาะมีทางเลือกรู้จักโรงพยาบาลหรือหน่วยบริการต่างๆที่พร้อมสามารถที่จะพอทำได้เนี่ยคุณก็อาจจะไปเลือกที่จะตรวจ แต่ว่าณคำแนะนำของประเทศไทยและองค์การอนามัยโลก หรือกรมการแพทย์ของประเทศไทยบอกแล้วชัดเจนในสไลด์นี้นะครับว่าเราไม่ได้แนะนำให้คุณกลับไปตรวจนะ และรวมถึงลักษณะของการที่หายแล้วก็ไม่ recommend ให้ตรวจนะครับ ยกเว้นในกรณีที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่ง ต้องไปเจอคนไข้ ต้องไปเจอคนปกติ กรณีแบบนี้โรงพยาบาลหรือในหน่วยงานบางอย่างมีข้อกำหนดแบบนี้ ก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการโดยการตรวจ บางอย่างเป็นพิเศษนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าสามารถที่จะให้บริการได้ แต่ถ้าในคนทั่วไป home use ต่างๆ คนทั่วไปณปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่เรายังล็อกดาวน์อยู่คนทั่วไปก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปตรวจแล้ว เพราะว่าโอกาสในการแพร่เชื้อแทบจะไม่มีแล้วนะครับ และนี่เป็นเหตุผลที่ตามมานะครับว่า ทำไมกรมอนามัยถึงแนะนำว่าคนเราเนี่ยในช่วงที่ไม่มีอาการถึงไม่ควรจะให้ยาฟาวิพิราเวียนะครับ ฟาวิพิราเวียเนี่ยจะให้เร็วที่สุดภายในระยะเวลาที่มีการขยายตัว เพราะว่าฟาวิพิราเวียเป็นยาซึ่งคนคิดโดย น่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับ ชื่อโทโยมะนะครับ อาจจะเป็นด้วยความบังเอิญเลยก็ตามนะครับ เป็นลักษณะของการที่มันจะไปยับยั้งการขยายตัวของตัวเชื้อไวรัส ซึ่งไม่ใช่เฉพาะเฉพาะโควิดนะครับ มันยังมีประโยชน์อรรถประโยชน์กับเชื้อไวรัสตัวอื่นๆ เช่นอารีนาไวรัสบัญญาไวรัส แล้วก็ตอนแรกเนี่ยเราใช้ target ไปกับไข้เลือดออกนะครับ แต่ตอนหลังเราพบว่ามันช่วยบ้างในการที่จะยับยั้งการขยายตัวของตัวโควิดนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีของคนที่ไม่มีอาการเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเชื้อมันน้อย โอกาสที่ว่ามาถึงจุดที่ไม่มีอาการแล้วก็กินยาแล้วมันจะได้ประโยชน์ ก็จะน้อยมาก หรือเรียกง่ายๆก็คือว่าถ้าคนไหนที่เลยระยะเวลาประมาณอย่างนี้ครับ จากกราฟนี้ก็เลยระยะเวลาประมาณสักหลายวันมาแล้ว แล้วถึงเวลาปุ๊บเนี่ยไข้ก็ไม่หรือมีแค่น้ำมูกมีไอเล็กน้อยพวกนี้ครับ คนพวกนี้พอกินยาไปแล้วก็มักจะไม่ค่อยได้ประโยชน์นะครับ เราจะได้ประโยชน์เฉพาะคนซึ่งอาจจะมีอาการต่างๆ มีอาการชัดเจน หรือมีผลข้างเคียง หรือมีโรคต่างๆรุมเร้า เช่นอายุมาก มีโรคเบาหวานความดันที่ควบคุมไม่ได้นะครับ เราก็มีการจัด grading ของการใช้ยาฟาวิพิราเวียไว้ในประมาณนั้น นั่นหมายความว่าโดยทั่วไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นโควิด บางครั้งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นโควิด ก็ไม่ได้ใช้ยาแล้วร่างกายก็หายเอง มีเฉพาะบางกลุ่มที่จะต้องใช้ยาฆ่าเชื้อไวรัส หรือบางกลุ่มต้องใช้ยาฆ่าเชื้อไวรัสแบบฉีดนะครับ ที่อยู่ในโรงพยาบาลเท่านั้นนะครับ จะเห็นว่าถ้าเราพูดถึงเฉพาะ พี ซี อาร์ เนี่ย พี ซี อาร์ จะสามารถบวกได้เป็นเดือนๆ ถ้าใครจะไปตรวจ พี ซี อาร์ เนาะ ถ้าหาสถานที่ตรวจได้เป็นระดับ พี ซี อาร์ ที่เป็น พี ซี อาร์ ไม่ใช่ Rapid Test เพราะเรารู้ว่า Rapid Test นะครับ ประสิทธิภาพยิ่งด้อยหนักเข้าไปใหญ่ คุณตรวจไปเรื่อยๆ ถึงแม้คุณบวกก็อาจจะตรวจไม่เจอเหมือนกันนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าจะบอกแล้วว่าหลังจาก สี่ สัปดาห์ไปแล้วก็น่าจะต้องตรวจเป็น negative ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาในการที่จะไปตรวจนะครับ ส่วนอีกการหนึ่งที่ น่าสนใจก็คือว่าเวลาแยงจมูกเนี่ยนะฮะในกรณีที่ คุณบอกว่าแค่แยงจมูกทำ พี ซี อาร์ อย่างเดียวนะครับ คือเรียกง่ายๆก็คือมีประสิทธิภาพที่ดีแต่ถ้าเป็นการแยงจมูกเนี่ยเราจะสามารถพบซากเชื้อได้เป็นระยะเวลาประมาณสักหลายเดือนเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนหายแล้วเราถึงไม่แนะนำให้กลับมาตรวจเพราะว่าตรวจเป็นบวกเดี๋ยวคุณก็กังวลใจอีกว่าตกลงหายหรือไม่หายนะครับฉะนั้นตามมาตรฐานไทยและอเมริกาเราไม่ได้ให้คุณกลับมาตรวจนะครับจากข้อมูลของการฉีดวัคซีนในอเมริกาแน่นอนว่าอเมริกามีวัคซีนไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแต่ว่าเราก็คงใช้องค์ความรู้หรือวิธีการในการคิดของเขามาจัดการกับวัคซีนในประเทศไทย ได้นะครับเขาแนะนำว่า interchangeability คือการ mix and match ของของวัคซีนเนี่ย เขาแนะนำว่าถ้าเลือกได้อย่า mix and match วัคซีนแต่บนเงื่อนไขที่วัคซีนของอเมริกามีเพียงพอสำหรับทุกคนมีหลายๆคนไม่อยากฉีดนะครับแต่บนหลายๆประเทศที่มีข้อจำกัดในเรื่องวัคซีนเนี่ยเขาเริ่มฉีด mix and match ไปแล้วคุณหมอไทยเพื่อนๆผมก็ฉีด mix and match ไปแล้วก็มีอาการที่เกิดขึ้นบ้างแล้ว สองสาม วันก็ดีขึ้นนะครับแน่นอนว่าถ้าใครกังวลใจก็ให้รอผลการศึกษาวิจัยน่าจะมาในเดือนสิงหากันยานี้จะมีพูลของข้อมูลในประเทศต่างๆมามากมายว่า mix and match มีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยเขาแนะนำว่าถ้าคุณเลือกได้ให้ใช้ไฟเซอร์หรือยี่ห้อเดิมนะครับโมเดอร์นาก็ยี่ห้อเดิมแต่ถ้าเลือกไม่ได้เนี่ยเขาบอกว่า ถ้ามีข้อจำกัดเช่นวัคซีนไม่มาเนี่ยขอให้ delay การฉีดสมมติในกรณีไฟเซอร์เนี่ยให้ delay ไปจนถึงหกสัปดาห์แล้วเมื่อไฟเซอร์ไม่มาจริงๆก็ให้ฉีดโมเดอร์นาเขาความหมายเขาคล้ายๆแบบนั้นก็แปลว่า สามารถจะ mix ในสายในแพลตฟอร์มเดียวกันอย่างเช่นซีโนแวคอาจจะเป็นแพลตฟอร์มตัวซีโนฟาร์มนะครับเพื่อให้มันเกิดความปลอดภัยแต่จริงๆก็คือว่าเขาต้องการจะบอกว่าให้ใช้ยี่ห้อเดิมเพราะจะได้มั่นใจได้ว่าเขาทำการวิจัยมาแล้วในยี่ห้อเดิมถ้าไปข้ามเยอะๆเช่นซีโนแวคไปซีโนฟาร์มเนี่ยงานวิจัยจะออกประมาณเดือนกันยาดังนั้นถ้าใครคิดว่าต้องตัดสินใจฉีดเนี่ยก็อาจจะไม่มีข้อมูลแล้วก็ต้องระมัดระวังดีต้องสังเกตอาการดีๆในขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าไม่แนะนำให้อันนี้ไปจอห์นสันเป็นจอห์นสันเหมือนกันนะครับเพราะว่าการข้ามแพลตฟอร์มต้องรอข้อมูลการวิจัยฉะนั้นในนี้ก็เขียนแล้วว่ามันไม่มีข้อมูลหรือข้อมูลไม่เพียงพอณวันนี้ที่เรากำลังพูดถึงนะครับในอนาคตก็จะมีแน่นอนนะครับส่วนคำถามคือการให้อันนี้กับวัคซีนอื่นๆได้หรือไม่บาดทะยักคอตีบไอกรนวัคซีนอะไรต่างๆข้อมูลณปัจจุบันณวันนี้ของเดือนกรกฎาคมนะครับโควิดวัคซีนและวัคซีนอื่นๆสามารถให้ร่วมกันโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงระยะเวลาความหมายก็คือว่าถ้าวันนี้คุณต้องไปฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้านะฮะวัคซีนโควิดเขามีข้อกำหนดเดียวคืออย่าฉีดที่ข้างเดียวกัน มันเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นก็วัคซีนณปัจจุบันเนี่ยครับสามารถฉีดในนาทีเดียวกันได้สองข้างไม่มีข้อกำหนดอันนี้เป็นคำแนะนำของ ซี ดี ซี ของอเมริกาชัดเจนก็ apply กับการใช้วัคซีนตัวอื่นนะครับคำถามคือ booster dose ก็คือหลังจากคนที่หายจากการติดโควิดไปแล้วเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นจากกราฟนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่า คนไข้ที่ติดโควิดไปแล้วเนี่ยจะมีภูมิต้านทานในการต่อต้านเชื้อโควิดณปัจจุบันนะข้อมูลสายพันธุ์ใหม่ก็ยังไม่มีแต่ว่าก็เชื่อว่าจะมีภูมิต้านทานที่ปกป้องได้บ้างดังนั้นคนไข้จะมีภูมิต้านทานในระยะเวลาหลายเดือนที่จะทำให้คุณไม่ติดโควิด รอบที่สองในสายพันธุ์โควิดใหม่ดังนั้นความหมายคือว่าถ้าหากว่าสมมตินะครับกรณีแรกคือคุณฉีดสมมติแอสตราหรือซีโนแวคไปแล้วเข็มแรกฉีดไปสักพักหนึ่งยังไม่ทันได้ ปักเข็มที่สองติดเชื้อโควิดเข้ามานะครับความ คุณไม่ควรที่จะ ระหว่างการกักตัวไม่ควรที่จะไปฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่าคุณจะแพร่เชื้อให้คนอื่นแล้วก็มีโอกาสรับเชื้อใหม่จากโรงพยาบาลอย่างเงี้ยครับนะครับคำแนะนำของ ซี ดี ซี บอกว่าถ้าคุณฉีดเข็มแรกไปแล้วแล้วติดเชื้อโควิดนะครับรอให้คุณหายดีก่อนหมดระยะการกักตัวซึ่งในประเทศไทยเนี่ยคุณกักสิบสี่วันแล้วก็มีการกักตัวรักษาระยะห่างเพิ่มอีกสิบสี่วันรวมเป็นยี่สิบแปดวันหลังจากที่คุณได้รับการวินิจฉัยว่าติดโควิดหรือมีอาการวันแรกนะครับหลังจากยี่สิบแปดวันเนี่ยครับคุณก็สามารถที่จะไปฉีดวัคซีนในเข็มที่สองให้ครบได้นะครับนั่นหมายความว่าการติดโควิดไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตารางของการฉีดวัคซีนของคุณโดยตรงไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องฉีดวัคซีนครบใหม่นะครับเพราะจากข้อมูลเนี่ยเราเห็นจากตารางนี้แล้วว่าคนที่ติดโควิดมาแล้วมีภูมิต้านทานดังนั้นเมื่อคุณมีภูมิต้านทานวัคซีนตัวใหม่ มันจำได้แล้วว่ามันมีเชื้ออยู่ดังนั้นเนี่ยในกรณีแบบนี้จึงเป็นการกระตุ้นเพียงเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นการบูสต์หรือเริ่มต้นใหม่การฉีดวัคซีนครบคอร์สสองเข็มจะทำเฉพาะในคนที่ไม่มีภูมิแต่ในคนที่ติดโควิดนะครับจากข้อมูลของอันนี้ครับในเดือนมีนาคมแสดงให้เห็นแล้วครับว่าคนที่ติดเชื้อโควิดมาแล้วเนี่ยพอฉีดวัคซีนในกรณีก็เป็นไฟเซอร์เนี่ยภูมิต้านทานจะสูงกว่าการฉีดไฟเซอร์อย่างเดียวเข็มเดียว ประมาณหกเท่าซึ่งเราก็มีข้อมูลต่างๆมากมายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ติดโควิดไปแล้วเนี่ยถ้าคุณยังเหลือค้างวัคซีนเข็มที่สองคุณก็ไปฉีดเข็มที่สองเมื่อคุณแข็งแรงไม่ไม่แพร่เชื้อแล้วนะครับแต่ถ้าคุณติดโควิดในเข็มหนึ่งเข็มสองยังไม่มีเนี่ยณข้อมูลณปัจจุบันนะครับขอให้คุณฉีดเข็มแรกไปก่อนแล้วรอข้อมูลว่าเข็มที่สองจำเป็นหรือไม่จำเป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่าภูมิขึ้นตั้งหกเท่าอย่างเงี้ยครับมันคล้ายๆกับการที่คุณฉีดเข็มที่สองไปแล้วอะเรียกง่ายๆคือใครติดโควิดฉีดเข็มเดียวก็เหมือนภูมิมันจะขึ้นเท่าๆกับฉีดสองเข็มไปละนะครับแล้วคุณก็ไปรอฉีดวัคซีนที่มีการปรับปรุงสายพันธุ์ให้สามารถปกป้องสายพันธุ์เบต้ากับเดลต้าในประมาณต้นปีหรือเดือนมกราคมที่จะถึงนี้อันนั้นก็จะเหมาะสมที่สุดนะครับ กรณีที่คุณค้นพบว่ามีคนที่จะติด โควิดหรือคุณสอบถามว่าเอ๊ะถ้าเราสงสัยว่าเราติดโควิดแล้วจะส่งผลกระทบต่อการสร้างภูมิหรือเปล่าเป็นอย่างไรต้องตรวจภูมิไหมคำตอบก็คือว่ายิ่งคุณสงสัยว่าคุณติดโควิดยิ่งดีเลยครับเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะจดจำเชื้อได้ร่างกายจะกระตุ้นภูมิได้เร็วนะครับอย่าลืมนะครับว่าเวลาที่เราฉีดวัคซีนเนี่ยร่างกายมันจดจำสายพันธุ์ของเชื้อนะครับจดจำเชื้อได้พอฉีดวัคซีนมันก็เกิดปฏิกิริยาสร้างภูมิได้ค่อนข้างรวดเร็วดังนั้นการติดเชื้อมาแล้วเนี่ยไม่ได้อยากให้ใครติดแต่ว่าเป็นผลดีต่อการสร้างภูมินะครับแต่ว่าประเด็นว่าจะฉีดสองเข็มให้ครบหรือเปล่าเนี่ยคงต้องรอข้อมูลว่ามันปลอดภัยหรือมันเกิดผลข้างเคียงอะไรหรือไม่เพราะอย่าลืมว่าภูมิที่มีเยอะไปเนี่ยมันก็อาจจะเกิดปัญหา hyperstimulation ได้หรือการมีภูมิที่สูงเกินไปแล้วทำให้เกิดปฏิกิริยาร่างกายต่อวัคซีนที่เกิดขึ้นนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ